อันนี้ฮะเราถึงบริเวณป่าแล้วนะครับ ตรงไปนั่นเนี่ยเป็นป่าเลยนะครับ เนี่ยดูความแห้งแล้งของเขานะฮะเห็นไหมฮะความแห้งแล้งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า กะเพราป่าเขาอยู่ได้ไงดูนะครับต้นไม้อื่นตายหมดแล้ว ทิ้งใบหมดแล้วแต่ว่า
สะเดายังบ่ตาย
เห็นไหมฮะนี่ก็คือกะเพราที่เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์นะฮะนี่ กะเพราป่า นะครับ เดี๋ยวสลับกล้องใหม่นะครับ
มันบ่มีอัน
นะฮะสลับกล้องก่อนสลับยังไงวะไผ่
เพื่อน
ฮะ
มันบ่มีใบที่ละ
ท่านดูนะครับท่านดูความแห้งแล้งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลย คือหญ้าอะไรเนี่ยตายหมดแล้วนะครับนี่คลองนะฮะ นี่เรามาให้ดูที่ผมหานะครับ นี่เห็นไหมฮะกะเพราป่านี่ฮะเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะร่วงหล่นเนี่ยแล้วปีหน้าเขาจะเกิดขึ้นดูความทนของเขานะครับ ขนาดหญ้ารอบๆนี่ตายหมดแล้วแต่กะเพรายังอยู่นี่ฮะดูนะครับ แล้วผมให้ดูเลย เห็นไหมครับนี่ความอึดความทนของเขาเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วก็ใบเขาจะรีดใบให้เล็ก ฉุนหอมมากเลยนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะเขาจะกระจายอยู่ อย่างนี้ ดูฮะดูหญ้าดูหญ้าตายหมดแล้วครับ คลองไม่เหลือน้ำสักหยดแล้ว นะครับดูฮะ ต้นไม้ผลัดใบหมดแล้วตายหมดแล้ว นะ
เหนียวใส่ดีกว่า
ดูนะฮะเนี่ยยาวไปนู้นเลยนะฮะ นี่ฮะโอเคนะฮะ นี่ก็จะเป็นบริเวณป่า โคกนะครับที่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ10 กิโลเมตรนะครับก็คือ เนี่ยเป็นคลองแต่ว่าแห้งหมดแล้วนะครับทุกอย่างแห้งแล้งหมดนี่หญ้านะครับตายเรามาดูนี่ฮะ เด็กน้อย นี่ต้นหยางครับ
เขามันตายแล้ว
นี่ฮะกะเพราป่าแท้ๆดูกะเพราป่านะครับไม่ตายนะครับเขาเขียวดูหญ้านี่คือความอึดของเขา
ตาย นี่ตายนิดนึงแล้วอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวปีหน้า เนี่ยเขาจะรีดใบอย่างเงี้ยดูดิใบเขาเหลือแค่นี้เอง นี่คือธรรมชาติของเขาแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะใหม่
เป็นเด็ดเดี๋ยวมันก็ตายดอก
นี่ฮะเราก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างนี้ นะครับดูนะฮะดูรอบๆคือหญ้าตายหมดแล้วหญ้าที่ว่าอึดๆเนี่ยแห้งตายหมดแล้วแต่กะเพราตัวนี้ก็ยังถือว่าเขียวอยู่ แล้วเมล็ดเขาปลิวไปตรงไหนเนี่ย อึ๊บเนี่ยฮะดูนะฮะ นี่เขาจะเกิดอยู่เห็นไหมฮะ นี่ก็คือเสน่ห์ของ กะเพราป่าซึ่งนับวันก็จะหายากนี่คลองนะแห้งจนไม่รู้จะแห้งไงล่ะ บ้านคนก็ไม่มีนะครับโอ้เราก็จะลึกเข้าไปอีกนะครับ ไปหาอีกเรื่อยๆนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ได้พ่อแม่
นู่นในนั้นก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้ว
พ่อแม่เดี๋ยวก็ได้
ห่างจากหมู่บ้านไป10 กิโล15 กิโลเนี่ย เข้าไปนี่หลงทางเลย หน้าฝนก็จะเกิดเห็ดนะฮะ
เดี๋ยวก็ได้
อย่างครับ
เมียว
นี่ไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับมาหาอะไรนะลูกเรามาหาอะไรกันนะไผ่ตรงกับพ่อแว่นมาหากะเพราป่ากะเพราโคกแท้ๆเลยนะ ไผ่ตรงกับพ่อแว่นนะครับ โอเคลูกนี่ครับเด็กชายไผ่ตรงก็จะสาธิตวิธีการกินเลกับกะเพราป่านี่เลรสกะเพรากรอบนี่ของแท้ดั้งเดิมนี่ เดี๋ยวเราจะมา เด็ดใบกะเพรานี่กะเพราป่าใบจะเล็กงี้แล้วกินพร้อมกันเลยนะครับจะได้รสชาติแท้ๆเลยอ้าวลูก เอาเลมาใส่วางบนเลลูก ใช่แล้วกินเลย นี่นี่นี่
จะกินกะเพรา
เป็นไงครับเป็นไงครับ ได้กินกะเพราไหมครับ หอมไหมฮะนี่กะเพราแท้ๆนะครับกะเพราป่าแท้ๆอู้ตายแล้วกว่าจะหาได้ ดูดิแล้งก็แล้งร้อนก็ร้อน คลองก็น้ำไม่มีสักหยดเหมือนอยู่ในทะเลทรายเลยไปลูก เดี๋ยวเราจะไปหาอีกทางนี้ก็ไปป่าได้ ทางนู้นเราไปป่าได้ ไปหากันเรื่อยๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหนี่เขาขึ้นแทรกอยู่ตาม ข้างทางนะครับ แต่ก่อนแถบเนี้ย นะครับมันก็ เป็นป่าเก่าอะสมัยสัก100 ปีที่แล้วเนี่ย นะครับจะเป็นป่าเก่าแล้วก็มีธารน้ำ มีธารน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันแห้งแล้งมากป่าก็หายไป ฮะ นี่ฮะ เนี่ยของแท้เลยนะครับเขาจะขึ้นอยู่แบบเนี้ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป หา อีกนะครับสามสองข้างทางมีหรือเปล่าโอ้ยแรงจริงๆฮะโอเคนะ นี่ฮะ มีไหมลูก
มานี่
โอ้เนี่ยฮะเต็มเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาก็จะร่วงหล่นแล้วพอหน้าฝนเขาจะเกิดมาใหม่ เนี่ยเขาจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่คือของแท้เลย ใช่ไหมลูก โอเคนะครับโอ้แรงมาก